ท่านพญาวานรเท่านั้นที่จะจบสงครามได้ นี่คือนิทานคำกลอนเรื่องแรกของสุนทรภู่เด็กชายผู้เกิดจากดวงอาทิตย์ถูกเลี้ยงดูโดยเจ้าป่าในแดนหิมพานต์สู่การเดินทางตามชะตาลิขิตของตนเองการผจญภัยของเด็กน้อยครึ่งคนครึ่งเทพจะเป็นยังไงมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไรรอพวกเขาอยู่บ้างเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับกับเรื่องราวของโคบุตรลูกพระอาทิตย์ครับ ในสมัยก่อนพุทธกาลนั้นยังมีเทพธิดาตนหนึ่งเสวยสุขอยู่บนสวรรค์อย่างสุขสบายและในทุกๆวันเนี่ยนะครับเธอก็จะคอยสอดส่องสังเกตความเป็นมาเป็นไปของโลกมนุษย์อยู่เสมอ จนมีอยู่วันหนึ่งเทพธิดาดันไปเห็นแม่สิงกับลูกสิงกำลังหยอกล้อเล่นกันตามประสาแม่ลูกอย่างมีความสุขทำให้เธอเนี่ยเกิดความคิดที่ผิดแปลกไปจากชาวสวรรค์ขึ้นมาและเธอก็คิดที่อยากจะมีลูกเป็นของตัวเองบ้างทันใดนั้นเองล่ะครับเทพธิดาก็แหงนหน้ามองไปเห็นพระอาทิตย์กำลังขับราชรถทำงานอย่างสง่างามเทพธิดาตนนี้ก็นึกอยากจะได้พระอาทิตย์มาเป็นพ่อของลูกเธอจึงรำพึงขึ้นมาว่าถ้าหากไม่ได้พระอาทิตย์มาเป็นสวามีชาตินี้เธอก็จะไม่มีความรักเป็นอันขาดทันทีที่ความคิดนั้นสิ้นสุดลงเทพธิดาก็สิ้นวาสนาบนสวรรค์และได้ลงไปจุติอยู่ในดอกบัวบนโลกมนุษย์ทันทีทำให้ดอกบัวดอกนั้นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากอวบอิ่มและก็สีสดใสโดดเด่นกระแทกตาพระอาทิตย์ที่กำลังทำงานเข้าอย่างจังพอพระอาทิตย์นิมิตเห็นว่ามีเทพธิดาไปจุติอยู่ด้านในนั้นเพราะอยากจะได้ตนเป็นสวามีพระอาทิตย์จึงเกิดความสงสารอยากจะให้เธอเนี่ยได้กลับมาอยู่บนสวรรค์อีกครั้งพระอาทิตย์ก็เลยแบ่งร่างลงไปสมสู่กับสาวงามในดอกบัวจนเธอตั้งท้องและด้วยพลังแห่งพระอาทิตย์เนี่ยแหละครับทำให้หลังจากนั้นเพียงแค่7วันนางในดอกบัวก็คลอดบุตรชายที่มีสง่าราศีเหมือนกับพระอาทิตย์ทุกประการออกมา1คนแต่ผู้เป็นแม่เนี่ยก็อยู่กับลูกได้ไม่ถึงวันครับนางในดอกบัวก็สิ้นกรรมได้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ตามเดิมเมื่อพระอาทิตย์เห็นว่าลูกของตนเองถูกทิ้งไว้บนโลกตามลำพังแล้วเขาจึงนำเอาลูกชายของเขาไปฝากฝังให้พญาราชสีห์และนางสิงหราที่อาศัยอยู่ในถ้ำแก้วเป็นผู้อุปถัมภ์เลี้ยงดูลูกของเขาแทนเนื่องจากว่าพระอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถที่จะพาลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพไปอยู่บนสวรรค์ได้พญาราชสีห์และนางสิงหราเนี่ยก็รับเอาเด็กชายไว้นะครับพวกเขารักและเอ็นดูบุตรแห่งพระอาทิตย์ตั้งแต่แรกเห็นและเลี้ยงดูเด็กชายผู้นี้เหมือนกับลูกแท้ๆของตนเองจนกาลเวลาผ่านเลยไปนานนับ10 ปีเด็กชายก็เติบโต และมีความงดงามไม่ผิดจากพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อเลยและการที่เขาได้ดื่มกินนมจากนางสิงหราตั้งแต่เป็นเด็กทารกก็ทำให้เด็กชายเนี่ยมีเรี่ยวแรงมหาศาลไม่ต่างอะไรกับแรงของช้างด้วยซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งครับพระอาทิตย์ที่คิดถึงลูกชายมากๆก็ได้ทำการแบ่งร่างลงมาหาลูกชายของเขาพร้อมกับเล่าเรื่องราวของตนเองและเทพธิดาซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กชายให้ได้ฟังก่อนจะเข้าไปสวมกอดลูกชายด้วยความรักหลังจากที่ไม่ได้พบหน้าลูกชายเลยในรอบ10 ปีและเมื่อพูดคุยกันจนจบแล้วพระอาทิตย์ก็ได้มอบเครื่องทรงที่มีอำนาจเป็นศาสตราวุธให้กับลูกชายพร้อมกับตั้งชื่อให้กับลูกว่าโคบุตรและก่อนที่พ่อลูกจะจากกันนั้นพระอาทิตย์ก็ได้ชี้ทางให้กับโคบุตรให้เขาออกเดินทางไปยังทิศตะวันออกมุ่งตรงไปสู่เมืองพาราณสีเพื่อไปพบกับโชคชะตาของตนเองเมื่อสั่งเสียกับลูกชายแล้วพระอาทิตย์ก็ลาลูกชายกลับไปทำหน้าที่ของตนเองต่อไปโคบุตรที่จะต้องออกเดินทางไกลก็ได้แต่อาลัยอาวรณ์ที่ต้องจากลาราชสีห์และนางสิงหราที่เลี้ยงดูตนมาตั้งแต่เด็กแม้ทั้งสองสิงห์เนี่ยจะเสียใจอยู่ไม่น้อยแต่เพื่ออนาคตของโคบุตรเองพวกเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรจึงมอบยาชุบชีวิตให้แก่โคบุตรได้นำติดตัวไปด้วย หลังจากที่โคบุตรร่ำลากับราชสีห์และนางสิงหราเรียบร้อยแล้วโคบุตรก็เหาะขึ้นฟ้ามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคำแนะนำของพระอาทิตย์ในทันทีซึ่งทางทิศนั้นเองนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของเมืองพาราณสีอันยิ่งใหญ่ที่ปกครองโดยพระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตกษัตริย์และมเหสีที่ปกครองบ้านเมืองอย่างผาสุกทั้งคู่เนี่ยนะครับมีลูกสาวและลูกชายด้วยกัน2คนนั่นก็คือมณีสาครและอรุณกุมารทั้งสองเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนอบน้อมและเป็นที่รักของประชาชนทุกๆคนจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับได้มีพราหมณ์เฒ่าจอมโลภผู้หนึ่งที่เกิดอยากจะเป็นกษัตริย์ขึ้นปกครองเมืองซะเองพราหมณ์เฒ่าและลูกชายของเขาจึงได้แอบรวบรวมกองกำลังเอาไว้เพื่อก่อกบฏอย่างต่อเนื่องจนกลางดึกคืนนั้นเองล่ะครับพราหมณ์เฒ่าและลูกชายพร้อมด้วยกองกำลังจำนวนมากก็ลงมือก่อกบฏยึดอำนาจเป็นของตนเองและพรรคพวกก่อนจะจับตัวพระเจ้าพรหมทัตไปประหารชีวิตซึ่งก็ยังโชคดีนะครับที่พระนางประทุมทัตเนี่ยสามารถพามณีสาครและอรุณกุมารหลบหนีออกจากวังหลวงไปได้ทันก่อนที่จะถูกจับตัวแต่พวกเขาเนี่ยก็หนีไปได้ไม่ไกลมากนักพวกทหารก็ติดตามมาจนใกล้จะทันแล้วพระนางประทุมทัตจึงตัดสินใจว่าจะให้ลูกๆเนี่ยหนีเข้าป่าไป เธอจัดการเอาดินทรายมาป้ายตามตัวของลูกๆให้ดูมอมแมมไม่ให้มีราศีเหมือนกับลูกเจ้าขุนมูลนายก่อนจะรีบบอกให้ลูกๆวิ่งหนีเข้าป่าไปให้ไกลที่สุดส่วนตัวเธอเนี่ยนะครับก็ไปล่อหลอกความสนใจของพวกทหารให้หันเหไปคนละทางกับลูกๆและไม่นานครับพระนางประทุมทัตก็ถูกจับตัวได้และก็ถูกประหารชีวิตไปเช่นเดียวกันพราหมณ์เฒ่าและลูกชายก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์และอุปราชของเมืองพาราณสีประชาชนก็ได้แต่ร่ำไห้และก็ด่าทอสองพ่อลูกพร้อมกับสงสารสองธิดาและโอรสที่หายตัวไปซึ่งในตอนนี้นะครับมณีสาครและอรุณกุมารสองพี่น้องที่วิ่งหนีเข้าป่าไปพวกเขาก็พบกับความยากลำบากอย่างมากทั้งสองเดินเท้าโดยไร้จุดหมายอยู่นานถึง3วันทั้งความเหนื่อยล้าและการที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันสุดท้ายมันก็ทำให้สองพี่น้องหมดสติทิ้งตัวลงนอนอยู่ที่กลางป่าที่แสนอันตรายเทพยดาในป่าที่สังเกตเห็นเนี่ยก็เกิดความสงสารสองพี่น้องนะครับพวกเขาจึงบันดาลลมฝนพัดไปปลุกสองพี่น้องให้ฟื้นขึ้นมาสองพี่น้องจึงได้ตื่นขึ้นแล้วไปนั่งพักผ่อนรวบรวมความกล้าเพื่อออกเดินทางกันต่อไปจนกระทั่งสองพี่น้องได้ไปพบกับสระน้ำใสขนาดใหญ่ในป่าลึกทั้งสองเนี่ยก็ดีใจกันมากๆด้วยความเหนื่อยล้าและหิวน้ำพวกเขาก็รีบกระโจนตัวลงไปในน้ำทันทีเด็กทั้งสองเนี่ยนะครับเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเด็ดดอกบัวใบบัวและก็หัวเราะกันเสียงดังและเสียงที่แหลมเล็กของเด็กหญิงและเด็กชายนี้เองล่ะครับก็ดังแว่วไปบาดหูของยักษ์สี่ตนที่ถูกพระเวสสุวรรณสาปให้เฝ้าสระน้ำแห่งนี้เอาไว้พวกยักษ์ทั้งสี่ตนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากเลยนะครับที่มีเด็กมาอยู่ในสระของพวกเขาแถมยังเด็ดเอาดอกบัวและใบบัวมาเล่นจนน้ำขุ่นอีกด้วยด้วยความโมโหเนี่ยแหละครับพวกยักษ์จึงกระโจนขึ้นสู่ผิวน้ำพยายามที่จะไล่จับเอาสองพี่น้องมาเป็นอาหารแต่ตอนนั้นเองล่ะครับโคบุตรที่กำลังเหาะผ่านมาพอดีก็ได้ยินเสียงกรีดร้องและก็เห็นเด็กที่กำลังถูกยักษ์สี่ตนไล่ล่าเมื่อเห็นดังนั้นแล้วโคบุตรก็รีบเหาะลงไปคว้าเอาตัวของสองพี่น้องขึ้นฟ้ามาเพื่อหนียักษ์ทั้งสี่ตัวขึ้นไปอยู่บนยอดผาแต่พวกยักษ์เนี่ยก็ยังตามมาเจอจนได้นะครับทุกคนโคบุตรจึงพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้ยักษ์ทั้งสี่เนี่ยปล่อยตัวสองพี่น้องไปเถอะแต่พวกยักษ์ที่โกรธมากๆก็ไม่ยอมและเมื่อพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วโคบุตรจึงเข้าต่อสู้กับพวกยักษ์ทันทีโดยการถอดเส้นสังวาลจากเครื่องทรงที่พ่อให้เอาไว้ออกมาเหวี่ยงใส่พวกยักษ์จนพวกยักษ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็จัดการถอดเอาแหวนออกมาแล้วขว้างออกไปเป็นระเบิดสังหารยักษ์ทั้งสี่จนตายไปอย่างง่ายดาย เมื่อจัดการกับพวกยักษ์เรียบร้อยแล้วโคบุตรก็ได้เข้าไปพูดคุยกับมณีสาครและอรุณกุมารจนได้รู้ว่าทั้งสองเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์ที่หลบหนีออกมาจากเมืองพาราณสีเมื่อรู้ดังนั้นแล้วโคบุตรก็สัญญาว่าจะช่วยเหลือพวกเขาให้กลับเมืองแต่ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยนะครับโคบุตรที่ไม่ได้อยากจะฆ่าชีวิตใครเขาก็จัดการใช้ยาวิเศษที่ราชสีห์และนางสิงหราให้มาชุบชีวิตให้กับยักษ์ทั้ง4ตนให้ฟื้นกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งพวกยักษ์เนี่ยนะครับรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของโคบุตรเป็นอย่างมากพวกมันจึงขอเป็นทาสรับใช้โคบุตรไปตลอดชีวิตพร้อมกับมอบแก้วสารพัดนึก2ดวงที่สามารถทำให้เจ้าของเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้เอาไว้ให้กับโคบุตรด้วยแต่โคบุตรเนี่ยก็ขอรับเอาไว้เพียงแค่น้ำใจของเหล่ายักษ์และมอบแก้วสารพัดนึกทั้งสองนั้นให้กับมณีสาครและอรุณกุมารไปแทนจากนั้นล่ะครับทั้งหมดทุกคนก็พากันเหาะขึ้นฟ้าออกเดินทางมุ่งตรงไปยังเมืองพาราณสีพร้อมๆกันโดยใช้เวลาเดินทางตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันใหม่โคบุตรมณีสาครอรุณกุมารและยักษ์ทั้งสี่ตนก็เหาะมาถึงเมืองพาราณสีได้สำเร็จเด็กทั้งสามเนี่ยก็ไม่รอช้าครับจัดการปลอมตัวเข้าวังหลวงเพื่อไปสืบหาข่าวจากนางรับใช้ในวังจนได้รู้ว่าพระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตนั้นถูกประหารชีวิตไปแล้วและพระศพเนี่ยก็ถูกเก็บเอาไว้โดยที่ไม่ได้ประกอบพิธีกรรมอะไรเลยทำให้สองพี่น้องมณีสาครและอรุณกุมารเนี่ยเสียใจกันอย่างมากเลยนะครับแต่โคบุตรที่มียาชุบชีวิตอยู่ก็บอกกับทั้งสองว่าไม่ต้องเสียใจไปโคบุตรเนี่ยนะครับได้แอบเข้าไปในห้องเก็บพระศพแล้วก็ใช้ยาชุบชีวิตคืนชีพให้กับพระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อทุกคนได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วโคบุตรก็จัดการสั่งให้ยักษ์ทั้งสี่ตนไปก่อจลาจลขึ้นในเมืองและก็จับเอาพวกกบฏในเมืองพาราณสีไปขังเอาไว้ทั้งหมดซึ่งเพียงแค่ไม่นานครับยักษ์ทั้งสี่ตนก็จัดการสิ่งที่โคบุตรสั่งมาให้เสร็จสรรพอย่างรวดเร็วและหลังจากที่ทุกอย่างกลับสู่ความสงบแล้วพระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตก็ได้ขึ้นปกครองเมืองพาราณสีอีกครั้งส่วนพราหมณ์เฒ่าและลูกชายที่ถูกจับขังเอาไว้ก็ถูกลงโทษโดยการแห่ประจานไปทั่วทั้งเมืองต้องถูกผู้คนในเมืองพาราณสีปาของใส่ยาวนานถึง3วันแต่ถึงกระนั้นนะครับสองพ่อลูกก็ยังไม่รู้จักสำนึกผิดเลยยังคงคิดไม่ซื่อกับบ้านเมืองอยู่เช่นเดิมทำให้ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพราหมณ์เฒ่าและลูกชายก็ถูกจับใส่ฉลอมยักษ์แล้วถูกโยนลงหน้าผาเพื่อถ่วงน้ำทะเลจนตายครับ หลังจากที่เรื่องวุ่นวายจบลงแล้วพระเจ้าพรหมทัตและลูกเมียก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งฝ่ายโคบุตรที่ได้เข้ามาช่วยเหลือทุกคนเอาไว้พระเจ้าพรหมทัตก็ได้รับเอาเขามาเป็นลูกชายของตนเองอีกคนหนึ่งคอยเลี้ยงดูและให้การดูแลเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันกับลูกๆของตนเองในเมืองพาราณสีนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับโคบุตรมณีสาครและอรุณกุมารก็ได้เล่าเรียนด้วยกันเป็นพี่น้องกันเสมอมาทั้งสามได้เรียนวิชาต่างๆจนชำนาญและเก่งกาจเป็นอย่างมากส่วนยักษ์ทั้งสี่ตนที่ติดตามโคบุตรมาก็ได้ทำงานรับใช้คอยเฝ้าเมืองพาราณสีทั้งสี่ทิศจนเวลาผ่านไปนานกว่า1 ปีโคบุตรก็ตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวอีกครั้งเพื่อไปศึกษาหาเรียนวิชาใหม่ๆและผจญภัยท่องโลกกว้างด้วยตัวคนเดียวต่อไปเขาจึงไปขออนุญาตพระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตสองกษัตริย์เนี่ยก็ได้แต่ร่ำไห้นะครับที่ต้องจากกันกับลูกบุญธรรมของเขาแต่ทั้งสองเนี่ยก็ขัดอะไรไม่ได้ต้องยอมปล่อยให้โคบุตรออกเดินทางไปแต่ทว่าอรุณกุมารเนี่ยนะครับดันอยากจะขอติดตามพี่ชายโคบุตรไปด้วยและแม้พระเจ้าพรหมทัตและพระนางประทุมทัตจะพยายามห้ามเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจลูกได้เลยเพื่อจะให้ลูกชายได้ไปผจญภัยและร่ำเรียนวิชาใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นทั้งสองจึงตามใจลูกปล่อยให้อรุณกุมารออกเดินทางติดตามโคบุตรไปแต่โดยดีส่วนมณีสาครเนี่ยก็อยู่กับพ่อแม่คอยดูแลบ้านเมืองต่อไป โคบุตรและอรุณกุมารเนี่ยนะครับออกท่องเที่ยวเหาะข้ามป่าเขาข้ามทะเลท่องเที่ยวโลกกว้างกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งทั้งสองเดินทางมาถึงขุนเขาใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าซึ่งที่ยอดเขาแห่งนั้นนะครับมีต้นนารีผลที่ออกลูกเป็นสาวงามอยู่มากมายและมีพวกวิทยาธรเนี่ยจับจองและคอยเฝ้าดูแลนารีผลของตนเองอยู่มากมายโคบุตรกับอรุณกุมารที่ไม่เคยเห็นต้นไม้แปลกประหลาดแบบนี้มาก่อนเลยทั้งสองจึงพากันเหาะเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความสงสัยแต่ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในเขตของต้นนารีผลเหล่าวิทยาธรมากมายก็กรูเข้ามาหาทั้งสองเพราะคิดว่าเด็กทั้งสองเนี่ยจะมาแย่งนารีผลของพวกเขาไปวิทยาธรเหล่านั้นเนี่ยไม่ฟังเหตุผลอะไรสักอย่างเลยนะครับเข้าโจมตีทั้งสองเด็กชายในทันทีฝ่ายโคบุตรผู้เก่งกาจและเป็นพี่เนี่ยก็พยายามต่อสู้กับวิทยาธรด้วยตัวคนเดียวคอยปกป้องน้องชายเอาไว้แต่แม้จะตัวคนเดียวนะครับโคบุตรก็ยังสามารถกวัดแกว่งพระขรรค์สังหารวิทยาธรทุกตนให้ตายไปได้อย่างรวดเร็วแม้แต่โคบุตรเองเนี่ยก็ไม่คิดเลยนะครับว่าเขาจะทำให้ทุกคนตายได้มากมายขนาดนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเลย เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วโคบุตรจึงจัดการใช้ยาชุบชีวิตช่วยให้พวกวิทยาธรทุกตนกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมซึ่งคราวนี้นะครับพวกวิทยาธรก็ใจเย็นลงมากและก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณของโคบุตรพวกวิทยาธรจึงทำการต้อนรับเด็กทั้งสองเป็นอย่างดีพร้อมกับพาโคบุตรและอรุณกุมารไปท่องเที่ยวในขุนเขากว้างใหญ่ชมความงามของป่าหิมพานต์และสระโบกขรณีซึ่งมีเหล่ากินนร กินรี ครุฑ นาค และก็นางฟ้าแวะเวียนลงมาเล่นน้ำกันอยู่เป็นประจำโคบุตรและอรุณกุมารเนี่ยก็ได้เที่ยวชมขุนเขากันอย่างเพลิดเพลินก่อนจะร่ำลาเหล่าวิทยาธรทั้งหลายแล้วออกเดินทางกันต่อไป สองพี่น้องเนี่ยเหาะอยู่บนฟ้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านเข้าผืนมหาสมุทรและหลงไปในถิ่นของยักษ์หัสกัณฐมัจฉายักษ์รูปร่างใหญ่โตตัวเป็นยักษ์แต่มีหางเป็นปลาแถมมีแขนถึง20แขนซึ่งตอนนั้นเองนะครับยักษ์หัสกัณฐมัจฉาเนี่ยก็กำลังออกมาจับปลาเล็กปลาน้อยกินอยู่พอดีฝ่ายโคบุตรและอรุณกุมารที่บินผ่านมาเห็นยักษ์ตัวนี้พวกเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากและก็หัวเราะขำขันกันเสียงดังเนื่องจากท่าทางการจ้วงน้ำจับปลาของยักษ์หัสกัณฐมัจฉานั้นมันตลกเอามากๆและเมื่อยักษ์หัสกัณฐมัจฉาเห็นเด็กชายทั้งสองคนหัวเราะเยาะตนเองก็ยอมไม่ได้เขาโกรธมากที่ตนเองเนี่ยถูกบูลลี่ด้วยความโมโหยักษ์หัสกัณฐมัจฉาจึงเอาแขนทั้ง20แขนของตัวเองพยายามที่จะคว้าเอาตัวเด็กทั้งสองเอาไว้แต่โคบุตรที่ว่องไวกว่ามากก็พาอรุณกุมารหลบหนีไปได้ก่อนที่โคบุตรจะสวนกลับโดยการใช้พระขรรค์ขว้างไปตัดหัวของยักษ์ในทันทีแต่ทว่ายักษ์หัสกัณฐมัจฉานั้นนะครับเคยได้รับพรวิเศษจากพระศิวะให้มีอิทธิฤทธิ์วิเศษไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถฆ่าเขาตายได้ยักษ์หัสกัณฐมัจฉาจึงไม่สามารถที่จะตายด้วยฝีมือของโคบุตรได้และในทุกๆครั้งที่โดนฆ่าร่างกายของยักษ์หัสกัณฐมัจฉาก็จะแยกออกมาอีก7ตัวฝ่ายโคบุตรที่ไม่รู้เรื่องพรวิเศษนี้เขาก็เลยไม่ยอมหยุดนะครับกระหน่ำฟันคอยักษ์ให้ตายไปอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ยักษ์ตนนี้ก็ไม่ตายแถมตอนนี้ยังมียักษ์หัสกัณฐมัจฉาผุดออกมาแบบทวีคูณจนในที่สุดเนี่ยนะครับกลางมหาสมุทรก็เต็มไปด้วยยักษ์หัสกัณฐมัจฉาตัวใหญ่นับหมื่นๆตัวพวกยักษ์จำนวนมากที่กำลังโมโหสุดขีดก็วิ่งไล่จับโคบุตรและอรุณกุมารไปทั่วมหาสมุทรจนเกิดคลื่นลมเหมือนกับพายุถล่มไปทั่วพื้นที่ ซึ่งตอนนั้นเองแหละครับพระอิศวรก็บังเอิญมาเที่ยวเล่นอยู่แถวๆนั้นพอดีเมื่อพระอิศวรสังเกตเห็นโคบุตรที่กำลังหมดหนทางจะต่อสู้กับยักษ์พระอิศวรจึงแปลงกายเป็นแมลงวันตัวจิ๋วบินไปกระซิบข้างหูเพื่อบอกทริคในการฆ่ายักษ์กับโคบุตรว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยถ้ามนุษย์ไปฆ่ามันจะฆ่าไม่ตายและบอกให้โคบุตรเนี่ยจงไปเชิญพญาวานรเผือกที่อยู่ณถ้ำเขาเหมราชมาเป็นผู้ลงมือฆ่ายักษ์หัสกัณฐมัจฉาเถอะทันทีที่โคบุตรได้ฟังแมลงวันบอกเขาก็ไม่รอช้าครับรีบถอดเส้นสังวาลวิเศษของตนเองออกมาแล้วเสกให้เป็นกองทัพเทวดาทิพย์จำนวนมากขึ้นมาลอยอยู่เต็มท้องฟ้าให้คอยต่อสู้กับยักษ์หัสกัณฐมัจฉาเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้เมื่อได้จังหวะนี้แล้วโคบุตรก็พาอรุณกุมารเหาะข้ามมหาสมุทรไปยังเขาเหมราชเพื่อไปหาพญาวานรเผือกตามคำบอกของพระศิวะ และเมื่อทั้งสองเข้ามาในเขตของพญาวานรแล้วพวกเขาก็ได้พบบริวารวานรอยู่เต็มป่าและทันทีที่เหล่าวานรได้เห็นเด็กทั้งสองเหาะเข้ามาเนี่ยนะครับพวกมันก็เกิดคึกคะนองไปไล่ล่าเด็กทั้งสองในทันทีฝ่ายโคบุตรที่ไม่อยากจะสู้กับใครอีกจึงพยายามที่จะใช้วิธีเจรจาขอเข้าพบกับพญาวานรเผือกหัวหน้าของเหล่าวานรทั้งหลายซึ่งเหล่าวานรเนี่ยก็ให้โอกาสทั้งสองนะครับพาพวกเขาทั้งสองไปพบกับพญาวานรหัวหน้า เมื่อเด็กทั้งสองได้เจอกับพญาวานรแล้วพวกเขาก็พยายามเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยได้ไปปะมือกับยักษ์หัสกัณฐมัจฉานับหมื่นตัวให้พญาวานรฟังและก็บอกว่ายักษ์ตัวนี้เนี่ยจะฆ่ายังไงมันก็ฆ่าไม่ได้แต่มีเพียงพญาวานรเท่านั้นที่จะฆ่ามันได้ฝ่ายพญาวานรที่ได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อคำบอกเล่าของโคบุตรนะครับหาว่าโคบุตรเนี่ยขี้โม้เพราะเขาคิดว่าเด็กอะไรจะเก่งกล้าสามารถไปสู้รบกับยักษ์ได้เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วพญาวานรจึงเรียกไพร่พลของตนเองออกมาประลองฝีมือกับโคบุตรดูว่าจะเก่งอย่างที่บอกหรือเปล่าโคบุตรที่พยายามจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้มาตลอดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยถอดกำไลข้อมือของตนเองออกมาบันดาลให้เกิดเป็นนาคนับร้อยตัวเข้าไปรัดร่างของวานรทั้งหลายจนต้องร้องขอชีวิตเมื่อพญาวานรเผือกได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของโคบุตรจนประจักษ์ต่อสายตาตัวเองแล้วเขาก็เกิดความเกรงกลัวและก็ขอยอมแพ้และก็ยอมทำตามคำร้องขอของโคบุตรแต่โดยดีเมื่อเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับโคบุตรและอรุณกุมารก็นำทางพญาวานรพร้อมกับเหล่าบริวารเหาะขึ้นฟ้าเดินทางไปหายักษ์หัสกัณฐมัจฉานับหมื่นตัวที่กลางมหาสมุทรตอนนั้นเองล่ะครับเทวดาทิพย์ทั้งหลายก็มาลายหายไปกลับกลายเป็นสังวาลคืนสู่เจ้าของพอดีศึกสงครามระหว่างยักษ์กับวานรจึงเริ่มต้นขึ้นสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะทุกคนจนเหล่าเทวดาบนสวรรค์ทั้งหลายเนี่ยต้องพากันลงมาดู ยักษ์หัสกันธมัจฉานับหมื่นตัวเข้าต่อสู้กับเหล่าวานรนับแสนสองฝ่ายต่างสู้กันจนเกิดพายุลูกใหญ่ขึ้นกลางมหาสมุทรจนกระทั่งโคบุตรเนี่ยได้ถอดแหวนของตนเองมอบให้กับพญาวานรได้ใช้เป็นอาวุธสังหารยักษ์ทำให้ในที่สุดยักษ์หัสกันธมัจฉาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกพญาวานรและบริวารฆ่าตายจนหมดทุกตัวเมื่อยักษ์หัสกันธมัจฉาสิ้นชื่อแล้วเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ช่วยกันโปรยดอกไม้ลงมาขอบคุณเด็กชายและก็เหล่าวานรกันทั่วหน้าเนื่องจากเจ้ายักษ์ตนนี้นะครับเป็นที่หวาดกลัวของชาวสวรรค์มานานมากแล้ว หลังจากจบสงครามแล้วโคบุตรและอรุณกุมารก็ตัดสินใจอาศัยอยู่กับพญาวานรและบริวารของเขาต่อไปเพื่อร่ำเรียนวิชาการต่อสู้ที่เขาเหมราชจนเวลาผ่านไปหลายปีครับโคบุตรและอรุณกุมารก็เติบโตเป็นเด็กหนุ่มรูปงามทั้งสองหนุ่มจึงตัดสินใจร่ำลาพญาวานรเผือกและบริวารเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะออกเดินทางไปท่องโลกกว้างตามลำพังกันต่อไปครับ การผจญภัยสุดอัศจรรย์ของโคบุตรเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นยังมีความเร้นลับอีกมากมายที่รอการเปิดเผยในตอนต่อไปของโคบุตรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันเสาร์หน้านะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย